ก็มาดูกันที่คู่ห้าทุ่มเนาะนี่แล้วบรรยากาศในห้องในนี่นี่ก่อนก่อนเริ่มเกม ก็จับมาจับมือกันปกติมูดิดนี่มูดิด แล้วก็นี้พิธีเปิดในการคู่นี้ คู่ห้าทุ่ม สเปนเจอโครเอเชียนี่กรรมการไมเคิลโอลิเวอร์หน้าตาคุ้นไหม พรีเมียร์ลีกกันเองที่เราดูกันนี่เป็นธงของโครเอเชีย ที่ธงสเปน ไปเรื่อยๆตอนนี้เราเพลงชาติกันตรงเพลงชาติเริ่มนี้น่าจะเริ่มที่โครเอเชียปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืมอ๋อสเปนเหรอสเปนร้องแล้วเนี่ยเนี่ยแคปมาเนี่ยสเปนร้องแล้ว คนจะโฟกัสไปที่คูริยาเยอะหน่อยเพราะว่าหัวมันฟูมองง่าย นี่แต่สำรองผมโฟกัสที่รายา นี่ นี่รายชื่อครับมีใครบ้างนะอ่านไม่ทันเลยไม่มีรายา แต่มีนักเตะชื่อคุณเยอะนี่โบเดตจับมือขับตันทีม สเปนมาด้วยชุดผสมเนาะมีทั้งวัยรุ่นแล้วนี่นี่เป็นรายชื่อผู้จัดการทีมนั่นฟิลิปลามใช่ไหมเนี่ยใช่ฟิลิปลามตาจำได้อยู่ เนี่ย โครเอเชียก็สเปนก็บูมก่อนเลยเนี่ยผมชอบทีมเดียวบูมก่อน แต่ที่โครเอเชียก็แค่เตรียมความพร้อมเฉย แล้วก็เริ่มเตะ โอเค เริ่มมาสองนาทีสามนาทีโหได้เริ่มบุกกันเลยสเปนบุกหนักอยู่ช่วงสิบนาทีแรก ไปเรื่อยๆครับ นี่ห้านาทีแรกก็ไม่มีอะไรมากนี่ได้บุกได้สวนกัน ต่อเกมสนุกไม่เหมือนคู่เยอรมันเยอรมันกดยับฝั่งเดียวนี่ไม่ โครเอเชียได้บุก ไปเรื่อยๆครับ นาทีที่เก้าไปแล้ว นี่ได้ฟรีคิก โอ้แคปอะไรวะเนี่ย อ๋อแคปดูหน้าคนข้างหลัง โอเคสิบนาทีผ่านไปเมื่อกี้เห็นชื่อผู้จัดการทีมเนาะนี่โดนเสียสกัดตัดเกม ปั๊บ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  อืม แล้วก็นี่ชื่อชื่อทีมของโครเอเชียชื่อคาดิตนี่แล้วแล้วโครเอเชียก็เริ่มได้สวนละหลังจากสิบห้านาที นี่นี่นี่เห็นไหมนี่มีคนนี่คูริยาตัดเกมละ โอเคได้เตะได้ฟรีคิกแต่ก็ไม่มีอะไร สิบเก้านาทีผ่านไปยี่สิบไม่มีอะไรไปเรื่อยๆชิวๆดูบอลดูบอลยูโรผมชิวมาก ไม่เหมือนว่าพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกผมจริงจังกว่านี้ โอเคโอ้ยก็เพื่อยกว่ามีอะไรฟาวอะไรครับย้อนดูครับนี่ไง ตัดเกมมาได้ตรงไหนเนี่ย โหจำไม่ได้ ทำงานอยู่อ่ะดูโฟกัสดูโฟกัสเต็มที่อ่ะ โอเคนำแล้วเยอรมันสเปนนำแล้วเยอรมันว่าสเปนนำแล้วหนึ่งศูนย์เมื่อกี้นาทียี่แปดเนี่ยช็อตเปิดเมื่อกี้ ทีนี้กำลังจะขึ้น เนี่ยขึ้นแล้วโมราต้าได้ยิงตัวเก่าไอ้โมราต้าเนี่ยอยู่มานาน ก็บรรยากาศในเกมดีนะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้โครเอเชียได้บุกสวนนะแล้วก็นี่สเปนสวนมาอีกแล้ว บุกสวนไปสวนมาเนี่ยนี่นี่เนี่ยได้ยกสองแล้วเนี่ยแต่ว่า ใช่ลูกสองไปที่จากมุมธง มาต่อกันครับที่ว่านำหนึ่งศูนย์เมื่อกี้ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่นี่ย้อนหน่อยหนึ่ง เนี่ยเนี่ยขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์โอเค นาทีที่ยี่สิบแปดได้เลยบรรยากาศในเกมในเกมแฟนบอลจะยิ้ม นำหนึ่งลูกอันนี้เราได้บุก ปั๊บ ไป เนี่ยหนึ่งศูนย์โดนไปสองศูนย์ นี่เขานำอีกแล้ว นี่ยิงใครยิงยิงยิงจ่อๆเลยสิบสี่เมตรเอง โอเคครับสองศูนย์ไปแล้ว ผมก็ พากแบบได้แค่นี้เนาะยังไม่เก่งมากหลายสองนาทีเนี่ยนาทีสามสามนาทีสามสามก็เนี่ยเดี๋ยวโครเอเชียได้บุกเนี่ยต้องซอกล้างเซฟเลยเนี่ย โครเอเชียก็ได้สวนเรื่อยๆอ่ะ นาทีสามสี่สามสามห้าก็เลยมาแล้วไปเรื่อยๆครับ โอ้สเปนบุกลุกมาเนี่ยคราวนี้บอลโดนกระแทกกรรมการเป่าหยุดเกมไม่คนเรื่องก็บอกโอเคนะถึงจะมีเวลาบ้านนิดหน่อยก็เถอะ นาทีสี่สิบเนี่ยก็ยังสองศูนย์นี่โครเอเชียได้บุกมาแล้วโครเอเชียชุดแดงนะแล้วลืมบอกนี่ช็อตนี้เซฟ คราวนี้มาเป็นสเปนมาแล้ว สเปนชุดแดงเต็มนะแดงส้มๆมา ผมก็ดูเวลาด้วยเพราะว่าดึกแล้ว นี่ทดเวลาทดเจ็บทดเจ็บไม่ไม่ไม่เหมือนทดบอลโลกนะทดบอลโลกมันทดไปเรื่อยๆนี่มันทดเหมือนแบบเยอรมันอ่ะยิงเยอรมันอ่ะ บ้านเขาอ่ะโอ้นี่ได้ได้ลูกสามศูนย์ท้ายเกมไหมเนี่ยใช่เลยชัดเจนจำได้แล้ว ครับว่าเขา เออแล้วก็คนแอสซิสต์เป็นเด็กวัยรุ่นอายุสิบหกปีนะ จำชื่อไม่ได้ เป็นเด็กปั้นของสเปนเขาแล้วยังเขาจบครึ่งแรกไป จบแรกไปนี่ครึ่งหลังเราได้ลงมาแล้วลงสนามมาแล้วไปเรื่อยๆครับ แล้วนี่เขาเขาเนี่ยนี่เราก็ขึ้นบอกว่ารายชื่อนักเตะมันชุดเดิมเนาะ โอเคนี่มีคนเจ็บมีคนมีมีช็อตฟ้าๆก็ต้องหยุดเกมนะนี่เห็นไหมนี่เล่นแรงเนี่ย เพื่อนเห็นนะเสียใจเลย แต่อย่างนั้นไม่น่ามีอะไรปะใช่ไม่มีอะไร นาทีห้าสิบก็ยังยังสองยังสามศูนย์อยู่ มันจบครึ่งแรกสามศูนย์แล้วเนาะ โอ้นี่ผมแคปตู้หนึ่งนาทีแล้วเนี่ย ดูทำงานแม่งมือมือแคปรัวๆโอ้นี่นี่โครเอเชียครึ่งหลังดีขึ้นนะได้บุกได้อะไร ห้าสิบสี่โอ้โหนี่สเปนสวนมาแล้ว เริ่มสวนมาแล้วโอ้โห สเปนสวนน่ากลัวเพราะปีกซ้ายขวาเขาดีมากเลยนี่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 ลูกหมาที่มาแล้ว กันกันนะเซฟสองช็อตสามช็อตอะ เริ่มจากคุณเรย่าก่อนแล้วก็ผู้ต่อสู้เขาอีกหนึ่งช็อต นี่ห้าห้าเริ่มมีการเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันเนาะ วัวจะเล่าย้อน ชับชับ นี่นี่สี่จุดหกเมตรได้ลูกฟาวสเปนได้ได้ได้ฟรีคิก โอ้นี่พวกนี่นี่เริ่มเริ่มติวลูกทีมละ เปลี่ยนซูโม่แทนเปดี้โอ้โหชื่อคุณคุณเลย ที่หกสิบ นาทีหกสิบก็ก็ยังได้บุกอยู่แต่ยังไม่ได้ โอ้โหสเปนก็เหนียวนะขนาดนักเตะแบบมีวัยรุ่นเยอะแล้วก็มียี่สิบเจ็ดแล้วก็มีสามห้าโอ้เยอะแยะมันมีหลายเจนอะแต่เป็นคุ้มกลมดี หกสามว่านี่โครเอเชียบุกมาบ้าง บุกไปเรื่อย <coughs> นาทีสี่มอราต้าป้องแผลเพื่อนแล้วมอราต้าบอกกูไม่ไหวแล้วแต่ว่าเยอรมันเขาไอ้โครเอเชียเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกันเขาเปลี่ยนก่อนมอราต้าสรุปช็อตนั้นไม่ได้เปลี่ยนเนาะนาทีหกสิบห้ายังนำสามศูนย์อยู่ ไปเรื่อยๆครับผม นี่ออกได้ดอกแรงเซฟลูกนี้นะหลุดมือนะแต่ว่าไม่เป็นไรแก้ไขได้ นี่เริ่มนี้ได้เปลี่ยนแล้วมอราต้านาทีที่หกสิบหกอีกนาทีเดียวเองรอได้อยู่แล้วมอราต้าบอก แต่พิมพ์นิยมจริงนะโค้ชสเปนแม่งสร้างมาดีมากเลย นึกถึงแบบอิเนสต้าอะไรพวกนั้นเลยยุคนั้นแหละ ยุคสเปนอะสเปนชุดดีอะ ชุดคาซิยาสดาวิปิยาทาเลสชุดเซฟฟาฟริกัสนี่สถิติขึ้นบอกกันในโครเอเชีย นาทีเจ็ดสี่แล้วสามโม เจ็ดห้าสิบนาทีผ่านไป ก็ยังบุกเหมือนเดิมนะโครเอเชียได้บุกเรื่อยๆนะ ในล้ำหน้าช็อตนี้ล้ำหน้าก็ น่าจะเป็นต่อต่อสเปนใช่ถูกต้อง นี่ช็อตนี้ก็ไม่ได้เอ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ได้ดิช็อตนี้ได้แต่ขอโทษ โรดี้ โรดิโก้โรดิโก้ไม่ใช่โรดี้โรดิโก้ ไอ้ฟานี่ขอโทษ เนี่ยโรดี้โรดี้วันนั้นโรดิโก้แต่โรดี้โรดี้ถูกแล้ว เป็นการชี้จุดโทษ แต่ว่ายิงไม่เข้านะครับแต่ซ้ำเข้าแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าเขาวิ่งเข้าไปกรอบก่อนไอ้นี่แค่นั้นเอง เนี่ยเขาดีใจกันแล้ว เดี๋ยวให้ดูภาพตอนหลังให้ดูว่าว่าวิ่งวิ่งเข้าไปยังไง ประการเช็ค ไม่คอนเวอร์เช็คเช็คแล้วเช็คแล้ว นาทีแปดสิบยังเช็คอยู่ ไม่ได้ นี่ โกบอกกรรมการเข้าไปคุยกับกัปตันทีมอีกฝั่ง เนี่ยเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งเข้ามาก่อนไอ้หนูน้อยเฝ้าเลย เฝ้า นี่ ไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้บุกไปเรื่อยอ่ะสเปนบุกบุกบ้างโครเอเชียบุกบ้างสลับกันบุกอ่ะนี่เป็นโครเอเชียบุก สลับมาสเปนบุกอีกแล้ว อือหือ เสียงไมค์จะสวิงหน่อยนะเพราะว่าผมบางทีก็ลืมเสียบไมค์บางทีก็ไม่ได้เปรียบ สเปนก็บอกกูหมดแรงแล้วเปลี่ยนตัวหน่อยโค้ชโค้ชบอกจัดให้ว่า ทัวร์นาเมนต์มันเตะทุกวันนะ เราดูทุกวันตาเจ๊แต่นักเตะเหนื่อยกว่านั้นเนี่ยนาทีแปดห้าแล้ว โหนี่แต่ละคนเป็นลูกลูกใหม่หมดเลยเนี่ยโรดี้ไปแล้ว เฮ้ยเจ้าหนูหนูที่ถูกออกแล้วได้หนึ่งแอสซิสต์นะวันนี้เจ้าหนูโรดี้ก็มีส่วนการเกมแต่เกมเยอะมาก ก็เหมือนอยู่ที่แมนซีแหละถึงจะเงียบๆแต่ก็มีช็อตเดียวก็จบเลย นาทีแปดเจ็ดนี้โครเอเชียได้ อืมที่ก็ไม่มีอะไรแปดเก้า แปดเก้านี่ทดเวลานี่มันขึ้นบอกวันนี้เลยโคตรดีเลยคือบอกเราทดเวลาแค่ห้านาที หนึ่งนาทีแรกก็ไม่มีไรโครเอเชียบุกเรื่อยๆสเปนสวนบ้าง สบสบว่าของบอลอยู่ตรงกลางมาตรงนี้ต่อแล้วมาก็ซื้อเวลา แล้วก็จบเกม ก็เป็นบรรยากาศการจบหลังเกมนะสเปนเอาชนะไปได้โครเอเชีย สามศูนย์ กรู๊ป B